พอวันเกิดแล้วหน้าใสเลยว่ะ
ยังเลยนะ
พาไฮโซมาทำบุญกับโคโยตี้ผู้ชายเขา
อะไรอ่ะใครคนตี้อะไร
ความสุขมากๆเลยเพื่อนขอบคุณนะ กินหมดเลยอ่ะ
หอยมันไม่ว่ายน้ำนะเอาลงน้ำ มันไม่ว่ายนะต้องเอาเกียร์ลงข้างล่างนะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบาสเด็กอ้วนนะครับผมวันนี้เป็นวัน เกิดของบาสเด็กอ้วนครับ และนี่คือผู้ร่วมชะตาในการ
รถ
What? ทำบุญโอ้รถเกือบไม่มีชะตาอยู่แล้ว วันนี้เรามาทำบุญนะครับผมปล่อยนกปล่อยปลา
พาไฮโซมาทำบุญกับโคโยตี้ผู้ชายเขา
อะไรอ่ะใครคนตี้อะไรอ่ะ
เจ๊ชอบเลยอ่ะเจ๊
อะไร ไหนอ่ะตลาดไหน
โอเควันนี้เราไปทำบุญกันนะ ตอนนี้ เรากำลังจะไปซื้อปลากันนะครับผม เพื่อที่จะมา ไหว้อะไรอ่ะว่ายน้ำ เอาไปซื้อปลาเพื่อมาปล่อยนะครับผม ปล่อยปลาปล่อยอะไรหน่อยนะฮะเสริม โชคเสริมชะตา เสริมบุญบารมี ไถ่ชีวิตปลาน้อย
มันจอดอยู่ตรงหน้า
กาแฟไหม
ไฮโซคุมกล้องอ่ะ
เดินตั้งแต่หัวตลาดเลยนะคะ
ตลาด
เขาทำบุญเขาใส่เสื้อขาวกันข้างหลังคืออะไรวะ
ใส่เสื้อสีอะไร
ชมพูอยากกินเลยเนี่ย
อ๋อนี่ไง กำลังดึบๆอยู่เลย
มาช่วยชีวิต ปลา
นี่ไงมีเยอะแยะเลย
ปลาปลาไหล
ปล่อยปลานะครับปล่อยปลาปล่อยใจ บรรยากาศของการปล่อยปลาของเราเดี๋ยวเราซื้อก่อนนะครับผมทุกคน
ตัวใหญ่มาก
มีกี่ปลายังไม่ได้เลือก
วิน่าใสมากเลยอ่ะ พอวันเกิดแล้วน่าใสเลย
ยังเลยนะเราทำบุญกันน่าจะปริ้ง
โอ้เนี่ยปริ้งเลยเหรอ
ออร่าจะมา
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวทำบุญแล้วหน้าปริ้งเลยเดี๋ยวทำบุญแล้วหน้าปริ้งเลย
หน้าเดี๋ยว
ปริ้งปรัง
มีบริการ
หมดเขียงหมดเขียง เรา ทำบุญบ้างนะครับ
น่าจะลง
วันพฤหัสปล่อยกี่ตัวเขาบอก
ปลาช่อนเนี่ยเหมาเนี่ยมาช้อนเงินช้อนทอง
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ หอยขมอะหอยขม
หอยขมก็ไม่ขมขื่นไง
เอาหอยขมได้เอาหอยขม
ขายยังไงโลป่ะหอยขมอ่ะ
เอามาโลนึงกัน
เอาเป็นเครป
ไป
เหมาหมดเลยนะ
น้องไปครับ
ทำบุญใหญ่
ยังไม่เคยทำบุญใหญ่
เลยเบญจเพสนะ
แล้วเราก็เผื่อไปถึงเพื่อนๆที่คน ครอบครัวที่เขาป่วยๆด้วยเราก็ ป่วยไม่ใช่เหรอเดี๋ยวที่ส่วนกุศลไม่ให้
ป่วยใจ ป่วยใจไม่มีคนดูแล หรือว่าแอบมีวะพ่อ
อะไรนะ
แอบ
อืม เย่
หอยมันไม่ว่ายน้ำนะเอาลงน้ำไปเลย มันไม่ว่ายนะต้องเอาเขี่ยลงไปข้างล่างนะ
แล้วน้องอยู่นี่อ่ะ
พูดจริง
จริงๆเหรอ
หอยมันไม่ว่ายนะ ต้องเขี่ยลง
ต้องเอาไม้เคี่ยว
ไม่แต่เดี๋ยวน้องเต็มเลยอ่ะ
ไม่มีมันไม่ลง
มันว่ายได้ปะ
มันต้องเขี่ยขวดเอาขวดเขี่ยลงมา
หอยมันไม่ว่ายนี่ เอาขวด
หอยมันไม่ว่ายมันอยู่งั้นนะ
เสียเชิงเลยอ่ะ
ขำมาพ่อ
น้องไปน้องเต็มเลยเนี่ยตอนนี้น้องมายืนอ่ะ
หอย
น้องไปก่อน ไปก่อนลูก ครับผมสำหรับวันนี้ทำบุญวันเกิดนะครับผม ก็มีปล่อยปลา ถวายสังฆทาน แล้วก็ทำบุญ นะครับผมตามอัธยาศัยนะครับ ก็ ขอให้บุญกุศลนี้นะครับเผื่อแผ่ให้กับคนที่ดูช่องบาสเด็กอ้วนด้วยนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับวันนี้เป็นวันเกิดของผมก็อยากจะอวยพรให้ทุกคน มีความสุขนะครับ มาเจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ ขอม้าไปทีหลังแล้วก็ลาจะไปก่อนนะครับแค่ทำบุญในวัดด้วยเป็นไงโคตรเฟี้ยวนะฮะโอเคยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบาสเด็กอ้วนด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยปิ้งป้องนะครับผมโอเคแล้วเจอกัน คลิปหน้า ทุกคน การละครหน่อย Happy birthday to you
เดี๋ยวก็ อ่าน้องไฟ
ครับ
พี่ดู
ผู้จานบาสนะครับ
มา กิน
เราตัดอย่างนี้เลยนี่เฮ้ย
ระวังพี่ไมเคิลเนอร์ตัวปุ๊ดเนอร์
เราตัดไมเคิลไม่ได้
ขุดไปแล้ว
ไหนไมเคิลเป็นไงไหนไมเคิลอยู่ไหน
วิบละอ่ะพ่อวิบมะ
ฝ่ายอันนี้ฝ่าย
อุ้ย
มันน่าจะเป็น
เค้กไฝเค้กไฝ
ไฟ
Happy birthday to you
ความสุขมากๆเลยเพื่อน
เฮ้ยเรากินหมดเลยอ่ะ